อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า E flat เซเว่น อ่าคอร์ด E flat เซเว่น จับยังไงนะครับ เริ่มกันเลย เริ่มที่ทาบไปที่นะครับ ใช้นิ้วชี้ทาบไปที่ช่องที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าทาบแล้ว ต่อไปครับ ใช้นิ้วนางนะครับ นิ้วนาง กดไปที่ช่องที่แปดนะครับ คือถัดมาสองช่องจากช่องที่หกนะครับ หก เจ็ด แปด นะ กดไปที่สายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ ต่อไปนิ้วก้อยครับ กดไปที่ช่องที่แปด ช่องเดียวกับนิ้วนางในสายที่สอง หนึ่ง สอง อ่ะ เราจะได้คอร์ด E flat เซเว่น นะครับ นิ้วกลางไม่ใช้ ชี้ทาบช่องหก นางกดช่องแปดสายสี่ ก้อยกดช่องแปดสายสองนะครับ แบบนี้ อ่า โอเค เสียงจะประมาณนี้อ่า ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ปิ้ว